ดีไหมครับ
วันนี้ท่านชัดชัยไม่ได้มาให้รองมาก็เชิญรองแล้วกัน
ถือว่าเป็นนายกครับ
ครับเชิญรองเชิญรอง
ผมเอานายกเลยครับ เพราะท่านมาในนามของนายก
นี่ก็ผิดอีกเลย นี่ก็ผิดอีกเลย
ผิดไหม
ตัวแทน
ตัวแทน
ครับ ผู้แทน
ผู้แทนนายก
ครับผม
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโน
หนองสโหน
ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวเอาท่
เอาท่านรองก่อน
านรองก่อน
ครับทำหน้าที่
นะครับเชิญมาตรงนี้ครับ
นั่นแหละนั่นแหละเอาไม้ไปให้
แม่ตรงนี้จะเหมาะดีนะเพราะอยู่ใกล้กับหลวงพ่อด้วย
ครับ ใช่
เพราะว่าอันนี้มันจะได้ไม่ได้ขยับนะครับ อันนี้มนต์หลวงพ่อนั่งตามสบาย
หลวง พ่อนิมนต์เลยครับ
หลวงพ่อนั่ง ตั้ง
ครับอันนี้นะครับเชิญยืนเลยครับที่ โชว์ความแรงหน่อย
ตัวเรานั่ง
ตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้
ก็ขอประทานอภัยพระเดชพระคุณหลวงนานะครับ ครับก็กราบนมัสการนะครับ พระ เดชพระคุณหลวงนา พระอธิการบุญสมทิตาปัญโยนะครับขอ กล่าวคำว่าสวัสดีกับ ทีมงานของ FIO ทุกท่านนะครับ ทาง เรียกว่าวัดสโนงามนะครับวัดสโนงามเนี่ย เนื่องจากว่า คลุมทั้งสองหมู่บ้าน นะครับเดิมทีนะครับพระคุณแผน นะครับกับ พระคุณพลิง นะครับเป็นนางอยู่วัดนางงาม ก็ สมัยนั้นไม่มีวัด นะครับสมัยนั้นไม่มีวัดก็เลยช่วยกันคิดขึ้นมาตั้งวัดนะครับเพื่อเป็นที่รวมนะครับเป็นที่รวมให้หมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านเนี่ย มีความร่วมมือกันแล้วก็ ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บพวกโจรขโมยอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ให้ชื่อว่าวัดสโนงาม นะครับแต่ปัจจุบันก็เพี้ยนเป็นวัดหนองสโนนะครับเพราะว่านางงามเขาแยกไปแล้วนะครับไปตั้งวัดใหม่เลยนะครับ ผมก็ได้ข่าวนะครับจากรอง FIO นะครับไปประสานงานเพื่อพบกับนายกจริงๆนายกรับปากว่าจะมาเมื่อสักครู่นี้ผมโทรไปนะครับ โทรไปบอกว่า อาเขาเรียกผมอานะครับโดยส่วนตัวแต่ตำแหน่งแล้วก็เป็นรองนะครับ ฟังไว้ก่อนเดี๋ยวผมติดภารกิจนี้ถ้าเสร็จทันเดี๋ยวผมจะเข้ามานะครับ ก็ รู้สึกมีความ ยินดีนะครับปลาบปลื้มใจนะครับที่มีทีมงาน FIO ขึ้นมาในระดับเรียกว่าน่าจะเป็นระดับประเทศ นะครับน่าจะเป็นระดับประเทศ นะครับเพื่อมาช่วยเหลือ ในด้านต่างๆนะครับตั้งแต่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ วัดหนองสโหนหรือวัดสโหนงามเนี่ยนะครับ มีโบสถ์หลังแรกของอำเภอเลาขวัญ เดิมทีขึ้นอยู่กับอำเภอพนมทวน เป็นตำบล เลาขวัญ นะครับแล้วก็พอเป็นตำบลเลาขวัญแล้วก็ แยกมาเป็นอำเภอเลาขวัญนี่ก็แยกไปเป็นหมู่บ้านนะครับเมื่อ 2517 นะครับ เมื่อ 2517 รู้สึกจะเป็นในช่วงนั้นเนาะที่ฝังลูกนิมิตนะครับพี่น้องชาวบ้านหนองสโหนเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีโบสถ์หลังแรกนำโดยพ่อคุณแผนดอกมะลิป่า นะครับ สำหรับปัญหาต่างๆนะครับเรื่อง เอกสารที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็มีวิธีการที่จะแก้ปัญหา นะครับแต่มันไม่ เป็นไป ไม่ถูกต้อง ตามระบบของทางราชการนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปยกตัวอย่างเช่น นายทิศซ้อน เสียชีวิต ซึ่งเป็นลูกของ พ่อคุณ